ครับสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ วิมานดินการ์เด้นครับรักสวนรักธรรมชาติมาแล้วเด้อครับผม วันนี้ครับบ่าวน้ำจะพามาเบิง ว่าหลังจากปลูกกล้วย15มื้อแล้ว เฮาจะเฮ็ดหยังต่อจากมันเด้อครับเด้อ สลับ จากการปลูกกล้วยแล้ว สิ่งที่เฮาได้มาคือต้นกล้วยเฮาบ่เกิดเฮามันเกิดบ่สม่ำเสมอเด้อครับเด้อผมก็จะ มาสาธิตว่า เฮาเมื่อมันบ่สม่ำเสมอเดี๋ยวเฮาต้องตัดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งการตัดเด้อครับเด้อมื้อนี้ ครับ วิธีการตัดต้นกล้วยนะครับเด้อตัดง่ายๆครับ เห็นบ่ครับ เฮาต้องตัด จากดินขึ้นมาประมาณ10เซนแล้วครับเด้อ ตัดขึ้นมาจากดินขึ้นเส้นเวลาตัดก็ตัดเฉียงนะครับเฮาจังจะ เวลาเป็นหยังคือต้องตัดเฉียงเพราะว่า เวลาเฮา น้ำค้างมันตกลงมามันก็จะไหลจากตรงนี้แม่นบ่ครับตกใส่แล้วก็ไหลออกไปเลยมันจะบ่ค้างอยู่ตรงนี้นะครับยอดเขาก็จะออกงามบ่เน่าแล้วก็บ่เป็นแหล่งสะสมอาหารของเชื้อราแล้วก็พวกแมลงนะครับมันจะมาฟักโตนะครับเด้อ คันเฮาตัด ตรงแบบนี้แม่นบ่ครับคันตัดตรงชึดแนวนี้เวลาน้ำค้างตกใส่เขาก็จะขังอยู่ตรงต้นกล้วยเฮาเด้อครับเขาก็จะเกิดการเกิดโรคเกิดหยังต่างๆมาพวกแมลงก็จะมาฟักไข่แต่ว่าคันเฮาตัดแนวนี้ปั๊บ มันก็จะบ่ ขังแล้วก็จะเวลามันฟักแล้วหยังเขาก็จะไหลออกไปเลยนะครับเด้อมันจะบ่ขัง นี่แล้วครับ สำหรับใบกล้วยต้นกล้วยที่เฮาตัดแล้วเฮาก็ตัดเป็นชิ้นๆให้เป็น แนวนี้แล้วก็เฮาก็ห่มไว้กับเงามันนะครับเด้อช่วยในเรื่องของการห่มดินอีกแบบนึงเฮาจังประหยัดค่าใช้จ่ายบ่ต้องไปซื้อฟางซื้อหยังนะครับเด้อเฮาเอาใบมันนี่ล่ะห่มมัน นะครับแต่ว่าใบใดมันเป็นโรคเป็นหยังเฮาก็เอาไปเผานะครับเด้ออย่าเอามาใส่ในโคนมันเดี๋ยวมันจะเกิด การลามนะครับเด้อเพราะว่ามันเป็น พวก เชื้อราที่ว่าตายพ่ายนะครับมันจะเกิดกับเงากับหยังเฮานะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพายางชมต่อไปครับ นี่นะครับเด้อ หลังจากเขาปลูกได้15มื้อแล้ว เฮาหูว่าเขาหลอดแล้วเฮาก็มาตัดนะครับ เฮาตัดเพื่อหยังเด้อครับเด้อ เพื่อว่า เราจะต้องการ ผลผลิตให้มันเกิดสม่ำเสมอกันนะครับเวลาการดูแลการใส่ปุ๋ยต่างๆก็จะคือกันนะครับเด้อ เราเลยต้องตัด เมื่อเราตัดแล้วเราก็เหลือเราจะเฮ็ดหยังต่อบัดนี้เราก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำนะครับเด้อ ไอ้ต้นกล้วยอยู่นี่ผมจะรดน้ำแค่ อาทิตย์ละเทื่อเด้อครับเพราะว่าผมเฮ็ดงานประจำเนาะก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำครับ เบิ่งครับเดี๋ยวผมจะพาย่างชมครับผม นี่ครับ ตัดเวลาเราตัดเป็นเฉียงๆนะครับ ตัดมีดให้มันเฉียงๆครับ นี่ครับ เพราะว่าแต่เป็นหยังคือต้องตัดเฉียงเพราะว่า เขาจะบ่ เวลาน้ำค้างตกใส่เขาก็จะไหลออกแล้วครับเขาจะบ่ค้างคันค้างแล้วมันจะเกิดเชื้อราครับนี่ครับตัดคือกันครับ ครับอยู่นี่จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ผมลองเอาพันธุ์อื่นมาปลูกคือกันครับผมแต่ว่า ดินทรายเกิดยากครับ ทนแล้งที่สุด แล้วก็ทนที่สุดนะครับเด้อคือกล้วยน้ำว้าครับ ครับหลังจากเฮาปาดอาทิตย์ที่แล้วนะครับเด้อ ผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าผมจะพามาเบิ่งว่า หลังจากปาดแล้วต้น กล้วยที่เฮาปาดเนี่ยมันจะโตเร็วใหญ่เร็วบ่แล้วก็สม่ำเสมอบ่เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งครับ นี่ครับไปต้นแรกครับที่หลังจากเฮาปาดได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆจะเกือบจะ2อาทิตย์แล้วครับเด้อ เฮาปาดแล้วปั๊บต้นเขาก็จะงามแล้วก็แตก ยอดออกมาใหม่เด้อครับเด้อ นี่ครับ ฮอยปาดครับ เฮาปาดปั๊บเขาก็จะแตกยอดออกมาใหม่แล้วก็ลำต้นมาใหม่ครับแล้วก็จะงาม นี่ครับ นี่ครับ เขาก็จะได้ต้นกล้วยที่เขา ใหญ่สม่ำเสมอกันนะครับเด้อรุ่นนี้ เห็นบ่ครับ ใหญ่เร็วโตเร็วครับคันเฮาบ่ปาดสมมุติเฮาบ่ปาดบ่ครับเฮาต้นเฮาบักไอ้ต้นกล้วยเฮาก็จะโทรมไปเรื่อยๆแล้วก็เขาก็จะแตก ยอดออกมายากครับคันเฮาปาดแล้วเฮาก็จะ ได้ต้นกล้วยที่งามแล้วก็ สม่ำเสมอนะครับเด้อเวลาเฮาไว้ผลผลิตก็จะออกพร้อมกันนะครับเด้อมันก็จะควบคุมง่าย เห็นบ่ครับนี่ ผ่านไปอาทิตย์กว่าๆเด้อครับนี่จะเข้าอาทิตย์ที่2ครับ แตกยอดแล้วก็แตกต้นงามแล้วก็ไว้นำเด้อครับเด้อ คันสมมุติเฮาบ่ปาดมันก็จะโทรมไปเรื่อยล่ะครับมันก็จะบ่ใหญ่บ่หยัง แต่ว่าหลังจากเฮาปาดแล้วเฮาต้องรดน้ำใส่ขี้งัวขี้ฝุ่นมันเด้อครับเด้อเขาก็จะงามแตกกอไว้ เห็นบ่ครับ สม่ำเสมอแฮงครับนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งแต่ละต้นครับ แป๊บเดียวครับ นี่นะครับ เทคนิคง่ายๆครับ หลังจากเราปลูกแล้ว หลังจากเราปลูกแล้วมันติดประมาณ15มื้อ คันมันบ่ติดมันก็จะบ่เขียวบ่หยังนะครับ เราติดแล้วเราก็มาปาดครับ คันเราบ่ปาด มันก็จะบ่ใหญ่พร้อมกันนะครับเด้อ นี่ครับ เห็นบ่ สม่ำเสมอกันแฮงครับ นี่ ทุกต้นทุกหลุมใหญ่แฮง งามแฮงครับ เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งลำต้นเขา นี่ หลังจากเขาปาดแม่นบ่ครับนี่ เขาปาดแล้วมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ เขาก็จะสร้างลำต้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็แตกยอด ดอกยอดหนึ่ง ยอดสอง นี่ครับ เนี่ยครับ เป็นเทคนิคง่ายๆในการปลูกกล้วยนะครับเด้อ ให้เขาโตเร็ว แล้วก็ใหญ่ บ่แม่นว่าเราฝังแล้วเราก็ปล่อยจนมันออกเครือได้เด้อครับ นั่นมันจะเฮ็ดให้ต้นชะงัก แล้วก็ออกปีออกผลยาก แล้วก็ผลผลิตก็จะออกบ่สม่ำเสมอกันนะครับเด้อ เพราะว่าเราควบคุมการใส่ปุ๋ยการหยังบ่ได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้คันเป็นเทคนิคแนวนี้เราจะควบคุมง่ายนะครับเด้อ นี่ครับ ควบคุมง่าย ออกสม่ำเสมอครับ นี่ครับ งามครับ ออกสม่ำเสมอกันครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวน้ำก็นำเคล็ดลับเทคนิคต่างๆ บ่ว่าจะเป็นการปลูกกล้วยนะครับเด้อ มื้อนี้จะนำความเคล็ดลับการปลูกกล้วยแล้วให้มันโต ให้มันงามเร็ว แล้วก็ใหญ่เร็วนะครับเด้อ แล้วก็บ่หยุดชะงักมาฝากนะครับเด้อ มื้อนี้ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ ติดตามบ่าวน้ำเด้อครับเด้อ เป็นช่องที่เฮ็ดเพื่อให้ความรู้โดยตรงนะครับเด้อ เกี่ยวกับการเกษตรทุกอย่างนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ให้ความรู้เรื่องกล้วยครับ การปลูกกล้วยให้มันโตเร็ว แล้วก็แข็งแรงงามนะครับเด้อ มาฝากครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับผม